โอ้
เอาแม่งมาเอาเยอะโอ้ยแม่งรักแล้วกินกูสบือยังไม่เอา แม่งกูยังตื่นอยู่
กินยังวะกินยังวะหน้าแดงชิบหายเออกิน
อ้าว โดนเลย บักได้
อืมกูกินแซ่บชิบหายเลย
บักคำเหม็น มึงสินอนสิตายไปดิ
เอ้ยยังวะเสียงยังวะ เออสร้างแมงเถอะกูนอนอีกดีกว่า
นอนอีกนอนอีกมึงฟังกูบอกแมวสัว
จะกูฟังหรือบ่ฟังมึงสิรู้แต่บักห่ามึงจะกูฟังหรือบ่ฟัง
บักทอ
ห่ามึง
ม
เอ้ยหวัดดีขอแนวกินนะจ๊ะ
มันเคาะแล้วกินแล้วมาทันทีเลยนะมึง
มีปัญหาบ่ฮะมึง
บ่ได้กิน เอาเอาน่องไก่บ่
เอา
เอาปูนบ่
เอา
เอาปูนซีเมนต์อีกบ่
เอา
เอาเอา
อืมกูได้แนวกินแล้วกูจะเด็ก
ไปแต่ว่ามึงยังบ่ได้กินจนกว่ามึงจะไปฆ่าหนูได้
เป็นหยังวะบักห่านี่แม่งกูสิกินแมงบ่ได้
เห็นบ่ น่ะมันมาลักแนวกินอยู่เสมอ
เอามีปัญหาอย่างบักห่านี่รักแนวกินเฮ็ดให้กูบ่ได้กินข้าวอีก
แต่มึงก็ยังนอนตายอยู่ มึงจงไป ลักอัน
เออเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับหยุดจริงเดี๋ยวครับขอร้องนะครับหยุดยิง
จับ ได้บ่ซั่นมึงตาย แมวสัว
เฮ้ยแมงบักห่านี่แมง แมงยังกินอยู่เลยแบบนี้นิ้วคุ้ยท่าเจ้าพี่น้องอันนี้วางไว้ แนวกินแนวกิน
เฮ้ยมีใส่กรอกเอาสู้สู้สู้เอาไปน้อง
นี่มันมาแดกแล้วมันบ่มึง
ดึงได้แล้วกูดึงได้แล้ว
นี่เอาแหวกดึงกูมาหาแมง
ป่าดิ
เอามาดึงแห้งละชิบหาย แต่ว่าหวัดดีหวัดดีมึงตายมึงตายเอ้ยมึงตาย กูสิฆ่ามึงไอ้จับได้แล้วเด้อพี่น้องต่อไปก็คือเขาจะเอามันไปคั่วกินแล้วก็จับมันไปให้เจ้านายเขา เอ้ย ปรากฏว่าไม่ต้องกินจะเสย
บักควยมาหาแมงนอนได้กินแล้วกินบักห้ามึง
เอาเอาเวรกรรม เอาเวรกับแมงวานมึงเอิญบักฆ่ามึง
เจ้าไปบ่ลูกปืนกูเต้เฮ้ยไปจับหนู
คุยคุยคุย
อุ้ยเจ้านาย
เฮ้ย มึงนะมึง กูสิจับปาดคอแมงเลย นี่สี่พวก แปลกๆเออ
เอามันมาเอาอีกแล้ว
จับจับจับกูดึงได้แล้ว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 
เอามาเอาอีกแล้ว เฮ้ยเอาหาแมงกูยิงตายได้ละข้อ
หาแมงเจ้านายกูเจ้านายกูช่วยด้วยหยุดหยุดหยุดขอร้องแล้วหยุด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 สักที
ข้อขาดได้ละแมวซัว